อันนี้เป็นพวก ชีสเนยค่ะ เป็นไส้กรอก เป็นของนั่งทานเล่นๆกับแกล้ม กินไปคุยไปดื่มไปอย่างนี้ค่ะ เป็นวอต เป็นพวกของกินขบเคี้ยว สามกล่อง รวมได้สามกล่อง six ยูโร แพงอยู่นะคะ three for six ยูโร นั่งดูทีวีไปกินไป ดื่มไปเล็กๆน้อยๆคุยกันไปอย่างนี้ค่ะ เป็นพวก อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆน้ำสลัด สลัดไข่ สลัดแซลมอน ของกินที่นี่อร่อยค่ะ อันนี้คือห้างสรรพสินค้าของฮอลแลนด์ อันนี้แผนกของขบเคี้ยวค่ะ เป็นพวกคล้ายๆแฮมไส้กรอก รวมกันได้สามกล่องหกยูโรค่ะ